เดี๋ยวเราไปดู พี่น้องลงมือปลูกกันนะคะ นี่เลยนะคะ ทำระบบน้ำหยดกันค่ะ หรือว่าเราจะ ปล่อยน้ำตามท่อก็ได้นะคะ พี่น้องเรากำลังปลูกมันเลยทีเดียวนะคะ เนื้อที่แปลงนี้นะคะ ปลูกเผือกก็ประมาณสัก2 ไร่นะคะ เนื้อที่สวยสวยจากเดิมนะคะ ทำนานะคะทำนาข้าวเนาะตัดสินใจนะคะมา ปลูกเผือกที่เรานะคะ ก็ พัสภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ไว้วางใจเราเสมอมาค่ะ ม่วนอยู่บ่คะปลูกเผือกม่วนบ่
ม่วนครับม่วนอยู่ม่วนอยู่
นี่คือถ่ายวิดีโอนะคะแม่ม่วนอยู่บ่คะปลูกเผือกม่วนเนาะโอ
ม่วนอยู่จ้าม่วนม่วนหมู่ห้ลายเพื่อนหลาย
ยมีแต่ เพื่อนหลายเนาะค่ะเนาะ
ปวดเหมือนกันเลยค่ะ
เพิ่นเอิ้นปลูกเผือกน้ำกันได้อจ้าพี่น้องนะคะ
ปลูกร่วมกันเลยเนาะ
จ้ะ
สนุกดีด้วยค่ะปวดด้วย
ค่ะ
นี่ใบมันออกเลยเนาะ
ค่ะ ตัดใบออกจ้ะแม่ ตัดใบออกแล้วก็จะแตกขึ้นมาใหม่มันจะพุ่งไวจ้ะ พี่น้องลงมือปลูกม่วนกัน สนุกสนานมาเด้อพี่น้องมาตากแดดน้ำกัน ค่ะคุณนาอานันต์เจ้าของแปลงเผือกนะคะเฒ่าแก่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
ค่ะเฒ่าแก่แปลงเผือกเพิ่นลงมือปลูกเองนะคะแล้วก็
ครับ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 ลงมือเฮ็ดเองครับมัน
พี่น้องมาซอยกันหลายคนจ้ะ
ครับครับ มาเด้อ มาแก่ไอ้มันหนาวหลายมันมาผิงแดดครับมาผิงแดด
<laughs> มียาแก่อยู่บ่คะมื้อนี้
ครับ ว่ามีแนวแก่อยู่ครับ
<laughs> มีแนวแก่
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ครับ เพราะว่า
ระหว่างต้นนี่ปลูกห่างประมาณจักเม็ดค่ะนานั่น
ตอนนี้ผมอยากได้หัวใหญ่ผมปลูก40ครับ
โอ้30 ถึง 40เนาะ
ผมเอา40ครับตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่า30ก็ได้
ค่ะ
25ก็ได้อยู่
จ้ะ
แต่ว่าผมมันที่ดินผมมันหลายผมก็เลยปลูกห่างๆไม่อยากเอาหัวใหญ่แห้งๆครับ
ค่ะแล้วอยากได้หัวใหญ่แม่นบ่คะ ค่ะระหว่างร่องล่ะคะประมาณ
ระหว่างร่องประมาณผมประมาณเม็ด30ครับ
โอเค
ระหว่างร่องประมาณเม็ด30
จ้ะพอดีเลยเนาะ
ครับพอดีเอาพองามไป
จ้ะ
ขันเอาที่กว่านี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าเวลาเพิ่นการเพิ่นงามเนี่ยมันย่างยาก
อ๋อ จะได้สะดวกในการดูแลเนาะค่ะเนาะ
แม่นสะดวกในการดูแลครับเพราะว่าการมันสิมาปกกันเกินไปน่ะนะ
อ๋อจ้ะ
ครับมันก็ย่างยากมันก็หลาเฮานะเฮา
ค่ะ
ปัญหาเฮา
สะดวกในการให้น้ำให้ปุ๋ยเนาะจ้ะ
สะดวกในการดูแล ครับให้น้ำให้ปุ๋ย
ค่ะ
เฮาย่างสะดวก บ่มีแนวมาเกะกะเฮา <laughs> ครับ
อืม <laughs> ค่ะพ่อสมานคุณพ่อสมานนี่ค่ะ
ครับครับครับ ครับผม
คือผู้นำนะคะ ส่งเสริมใน
ผู้นำชุมชนครับ
อำเภอนาเยียนะคะ
<laughs>
ผู้นำส่งเสริมผู้นำชุมชนก็ว่าได้เนาะ
ครับ ครับครับครับ
เป็นคนของหลวงมันบอกคะพ่อสมาน
ครับ เอางานผมไปครับ
<laughs> บอกคะเป็นคนของหลวงอีหลีเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่ผู้น่ะปลูกเผือกเก่งเก่ง
ก็ได้ โอ้ของแท้
ของแท้แน่นอนนะคะ
ครับ บ่ขนาดมาบ่ถึงทางบ่ได้ยังบาดมายังเก่า
<laughs>
ครับ
สุดยอดสุดยอดค่ะพาพี่น้องเข้ามาปลูกเผือกนำกันพี่น้องมาเด้อม่วนนำกันจ้า
สุดยอดครับมาจนถูกคือเก่า ครับ รางวัลน้ำกันครับเป็นกินต้มไก่น้ำกันนะครับเด้อ
มื้อนี้มีต้มไก่อยู่บ่คะ
ครับต้มไก่ครับต้มไก่
ใส่ซ่านำเนาะ
โอ้ย
<laughs>
ซ่า <laughs> ซ่าบ่มีซะเนาะบัดนี้เนาะ
อี
บ่มีเลยบัดนี้พญาสมานบ่หามา
ขาดซ่าเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังเอาเหล้าขาวมาก็พอละจ้า
เออเราขาวก็พอนะครับเนาะเออเราขาวก็มีครับเราขาวก็มีครับ
แม่นแม่นค่ะ อุ้ยม่วนพี่น้อง
ต้มไก่ครับ
ผู้ใดอยากม่วนมาปลูกเผือกนำกันเด
เอาหมูเปลือกน้ำกัน้ครับ
อ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็
อืม ครับ
สำบายดีจ้า
ครับ